สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในเกม Dynasty Heroes กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มขุนพลส้มกันอีกแล้วนะครับ ในราคา สองพันแปดร้อย ตำลึงนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ ว่าเขาจะให้ผมหรือเปล่านะครับ ใน สิบ ครั้ง แต่ไม่ไม่การันตีขุนพลนะครับ ก็คือไม่การันตีตัวขุนพลส้มนะครับ ก็คือลุ้นเองนะครับว่าจะได้หรือเปล่าแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วก็ลุ้นขุนพลแดงด้วยนะครับ ขุนขุนพลแดงจะมาหรือเปล่านะครับ พูดติดติดขัดขัดๆบ้างนะครับ ไม่ได้แบบทำคลิปนานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครผมนะครับ ตัวละครนี้ก็พลังโจมตีก็ สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแล้วนะครับ ก็คือตัวหลักของผมก็คือกวนอูกับเตียวเตียวฮุยนะครับ กวนอูผมพลังโจมตีหนึ่งแสนหนึ่งล้านนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาด้วยครับ มาเอาเลยนะครับ กดไปครับ ส่วนตำลึงนะครับผมหาได้จากกิจกรรมนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ก็คือกิจกรรมเขาแจกล็อกอินบ้างหรือว่าทำภารกิจต่างๆนะครับ มาครับ กดดีกว่าครับ มาปึ๊บ เอาเน็ตช้าอีก ปึ๊บ ไม่มาครับ จบเลยครับ ดวงไม่ดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มในราคาอันนี้ก็ได้ครับ สามร้อยสองครั้งนะครับ มาครับ ผมจะเก็บเพชรไว้ทำ อี พี หน้าด้วยครับ มา ได้แน่นอนครับ ได้ อีเกียรตินะครับ ก็คือผมยังไม่มีนะครับ ผมมีตัวคอมโบด้วยครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยเตี๋ยวก๊กครับ คอมโบนะครับ คอมโบกับอีเกียรตินะครับ ก็คือคอมโบนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ แก่ศัตรูแถวหน้านะครับ ไล่ skill มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมติดเงียบครึมนะครับ ต่อเนื่องหนึ่งกระบวนท่านะครับ ก็ผมก็ได้ไปแล้วนะครับ ก็เสียเพชรไป สามพัน กว่านะครับ เก็บ สามพันห้าร้อย หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ